ยัง
เอาแล้ว
ครับผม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 กันครับกัน ชุณหวัตรตอนนี้ก็อยู่ที่ นักสารภาพว่าจำชื่อร้านไม่ได้
Oppo Oppo บิทเทลบิทเทลช็อป
มางาน มางาน Oppo Oppo ก็คิดว่าจบจากงานนี้หน้าจะเหมือนนิชคุณมากขึ้นจริงๆเพราะ เพิ่มพรีเซนเตอร์เรามางานก็น่าจะได้บ้าง ทำไมพูดอะไรต่อ
อ้าวอ้าวก็แบบว่าฝากถึงแฟนคลับอะไรอย่างนี้
ก็ฝากถึงฝากถึงทุกคนว่ายังยังไม่หายไปไหนครับยังอยู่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 ตรงตรงเนี้ยครับยังอยู่ ก็ช่วงนี้มันวุ่นวายหน่อยมันเอ็นมัน เยอะเอออะไรไม่รู้จริง
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอวยพรเด็กตัวเอ็นเลย
ก็ไหนก็ไหนครับเด็กเอ็นก็คิดมากครับเอ็นเอ็นติดก็ไม่เรียนครับเอ็นเอ็นไม่ติดก็ไป ไปเอกชนครับจริงมันไม่ไม่ยากมันไม่ยากจริง เก่งมากไม่ดี
โอเค บ๊ายบาย
บาย
การที่เราให้ร้องร้องเพลงที่